สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 รายงานโดยนางสาวนภวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ 2566 สรพ.6 ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 6 ราย เป็นเงิน 156,674 บาท ดำเนินการลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน 2 ราย เป็นเงินจำนวน 194,041 บาท 33 สตางค์ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ.6 ได้จัดประชุมข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สรพ.6 สรุปสาระสำคัญดังนี้ 1. ติดตามผลการดำเนินงานเดือนมกราคม 2566 พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน 2. เร่งรัดการดำเนินงานเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ให้เป็นไปตามแผน 3. มอบหมายคณะกรรมการมาตรฐานยกระดับในการหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศประจำปี 2566 โดยการเตรียมความพร้อมประเมินตนเอง โดยเน้นให้ทำตามนโยบายการทำงานของอธิบดีในหลัก 4S พร้อมการสร้างทีมงานและสร้างเครือข่าย ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ.6 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรพ.6 เข้าร่วมกิจกรรมคิดนอกกรอบสร้างนวัตกรรมใหม่ในองค์กร ผ่าน Facebook Page จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กิจกรรมครั้งนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐพัฒนาศักยภาพ รองรับความต้องการและความคาดหวังของประชาชนที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย โดยสรพ.6 จะนำความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดผลสำเร็จต่อไป ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพ.6 มอบหมายให้นางพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากอัคคีภัยในอาคารสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ โดยสถานีดับเพลิงและกู้ภัยธนบุรีเป็นหน่วยงานฝึก วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์การดับเพลิงเบื้องต้น ในวันเดียวกันสรพ.6 ดำเนินการนำส่งเงินค่าปรับจากศาลเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง โดยประสานร่วมมือกับศาลอาญาตลิ่งชันและศาลอาญาธนบุรีในการนำเงินส่งค่าปรับในชั้นศาลเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง โดยได้นำเงินส่งเดือนละ 1 ครั้งภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป ในการนี้ศาลอาญาตลิ่งชันได้ส่งค่าปรับจ่ายเป็นเช็คจำนวน 4 คดีเป็นเงิน 270,500 บาท เข้าบัญชีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแล้วตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2566 และศาลอาญาธนบุรีได้ส่งเงินค่าปรับโอนผ่านระบบจำนวน 3 คดีเป็นเงิน 205,000 บาท เข้าบัญชีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแล้วตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 484,500 บาท สรพ.6 ได้จัดดำเนินการติดตามเงินค่าปรับต่อไป สรพ.6 ได้สร้างการรับรู้ การสร้างความเสื่อมเสียให้แก่นายจ้างการทะเลาะวิวาทในระหว่างเวลางาน การที่นายจ้างเป็นความผิดร้ายแรง ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยและค่าจ้างในการบอกกล่าวล่วงหน้า ผ่านช่องทาง Facebook ผ่านช่องทาง LINE แอปพลิเคชัน และผ่านช่องทางเว็บไซต์ระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ 2566 สรพ.6 สามารถติดต่อได้ทาง LINE Facebook แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ นางสาวนภวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รายงาน กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน